กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปย้อนดูผลงานนักกีฬาพุมเซ่ทีมชาติไทย ในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฮ่องกงค่ะ รวมถึงเป้าหมายต่อไปของทีมชุดนี้ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทีมเทควันโดภูมิเซ่ทีมชาติไทยปิดฉากผลงานการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฮ่องกงด้วยผลงาน สาม เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง ขณะเดียวกันสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเตรียมทำการบ้านอย่างหนักเพื่อสู้ศึกกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่จะมีขึ้นในช่วงปลายปีที่บ้านเราครับ ศึกเทควันโดภูมิเซ่ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยทัพนักกีฬาภูมิเซ่ไทย ยี่สิบเจ็ด คน ภายใต้การคุมทีมของโค้ชลี ลีนายอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ ทำผลงานได้ดีพอสมควร แม้ว่าจะไม่ได้เหรียญทอง แต่มาครั้งนี้ได้ทั้งหมด สาม เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง ซึ่งผลงานดีกว่าชิงแชมป์โลกหนที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาการแข่งขัน ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม รวม ห้า วัน วันแรกนักกีฬาไทยลงชิงชัย สี่ อีเวนต์ ไม่มีเหรียญรางวัลติดมือ กว่าเหรียญรางวัลจะมาต้องรอถึงวันที่ สอง ของการชิงชัย ซึ่งมากถึง หก อีเวนต์ เราได้มา หนึ่ง เหรียญเงินจากภูมิเซ่ชายเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน สี่สิบ ปี คณวัฒน์สุขเจริญ กับ สอง เหรียญทองแดง จากภูมิเซ่ทีมหญิง อ่อนนวีศรีสากิจ พิชมนลิ้มไพบูลย์ รัชดาวันตะเพียนทอง และฟรีสไตล์ภูมิเซ่เยาวชนหญิง น้องน้ำขิง เด็กหญิงมนันทองบ้านบ่อ วันที่ สาม ชิงชัย ห้า อีเวนต์ ได้มา หนึ่ง เหรียญเงิน จากภูมิเซ่เดี่ยวชาย รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี หมูปิ้ง นาวินปินทสูตร ส่วนวันที่ สี่ นักกีฬาไทยลงสนาม สาม อีเวนต์ ได้มา หนึ่ง เหรียญทองแดง จากภูมิเซ่เดี่ยวหญิง น้องฟุก รัชดาวันตะเพียนทอง วันที่ ห้า ปิดท้าย สาม อีเวนต์ ได้มา หนึ่ง เหรียญเงิน จากฟรีสไตล์ภูมิเซ่ทีมผสม รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี นิชาเท้าสกุล รัชพลใยบัว สุพนัทเรืองดำ ปณธรสิริโฉม และน้องน้ำขิง เด็กหญิงมนันทองบ้านบ่อ กับอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากฟรีสไตล์ภูมิเซ่คู่ผสม รุ่นประชาชน วัชรกุล ลิ้มจิตรกร กับธินพัฒน์วิสุทธิสมุทร ส่วนนักกีฬาที่ถือว่าทำผลงานส่วนตัวได้ดีที่สุดคือน้องน้ำขิง เด็กหญิงมนันทองบ้านบ่อ ที่คว้าไป หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง
สำหรับผลงานของเทควันโดภูมิเซ่ทีมชาติไทยในครั้งนี้ก็เป็นที่น่าพอใจครับ เราอาจจะไม่ได้ผลงานที่ตามที่สมาคมได้คาดหวังไว้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราหวังว่าจะได้สักหนึ่งทอง แต่ผมก็ต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอ แสดงความยินดีไปยังนักกีฬาที่ได้เหรียญทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยนักกีฬาทีมชาติไทยพุมเซ่ของเราเนี่ยเก่งมากๆนะครับ เราเก่งชาติอื่นก็เก่งด้วยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่มีนักกีฬามากที่สุดนะครับ ประเทศเข้าร่วมเยอะที่สุดนะครับ กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศและกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนที่เข้าร่วมนะครับ เราทำได้ สาม เงิน สี่ ทองแดงนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วล่ะสำหรับการลงแข่งขัน World Poomsae Championship ที่ฮ่องกงในครั้งนี้ครับ
หากเมื่อเทียบผลงานในศึกชิงแชมป์โลกหนนี้กับนักกีฬาชาติคู่แข่งในอาเซียน ทีมพุมเซ่ไทยยังเป็นรองทั้งเวียดนามและฟิลิปปินส์ ดังนั้นในช่วงปลายปีหน้า ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อทวงความยิ่งใหญ่ของพุมเซ่กลับมาให้ได้
ก็จะประชุมกับโค้ชเลยว่าเราจะต้องเตรียมซีเกมแล้ว ก็ไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่ง่ายแล้วละครับ จากที่เห็นผลงานนะครับ ผมก็มาดูอยู่หลายวันปกติไม่เคยมาชิงแชมป์โลกเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มาชิงแชมป์โลกก็รู้สึกเห็นพัฒนาการโอ้โหในในประเทศประเทศอื่น ๆ ที่เขาดูไม่น่าเชื่อว่าจะเก่งขึ้นก็เก่งขึ้นมากนะครับ ก็ เราก็คงต้องพยายามนะครับ แล้วก็หากลยุทธ์นะครับ วางกลยุทธ์ในการแข่งขันนะครับ ร่วมกับโค้ชนะครับ ก็คิดว่า ต้องทำให้ได้ เอาอย่างนี้ต้องทำให้ได้นะครับ
นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพ เจษฎาเทินเฉย รายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง
ขอบคุณทีมข่าวกีฬา เอ็น บี ที ด้วยนะครับ